Be the best version of yourself with Grassy.
พิรามิสเปิดรับนายหน้า TikTok Affiliate มาร่วมเป็นพันธมิตรกับเราได้ที่ TikTok พิรามิส
ของว่างเพคะ
ขอบใจนะ เราว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อที่อังกฤษ ตามอย่างท่านชายทั้งสอง
ตรัสว่าอะไรนะเพคะ ไหนเสด็จเคยตรัสว่าจะไม่ส่งอนินไปเรียนแล้วนี่เพคะ
เหตุใดท่านพ่อทรงเปลี่ยนพระทัย ท่านพ่อทรงโปรดและห่วงอนินยิ่งนัก ใครๆก็ทราบกันดีตรัสอยู่เสมอว่า ไม่อยากให้อนินมาอยู่ไกลหูไกลตา
คงเป็นเพราะหลวงพินิจเพชรทูล ยุยงเสด็จพ่ออยู่บ่อยๆกระมัง
ใช่ หลวงพินิจบอกอยู่เนืองๆนะ ว่าอนินนั้น ฉลาดหลักแหลมผิดแผกไปจากเด็กทั่วไป หากไม่ได้เสด็จไปร่ำเรียนต่อที่เมืองฝรั่ง คงจะน่าเสียดายยิ่งนัก
หม่อมฉันไม่เห็นด้วยเพคะ อนินยังเล็กนัก เสด็จไม่เป็นห่วงอนินเลยหรือเพคะ
ห่วงสิ แต่เราก็ต้องตัดใจ เพราะเราไม่อยากให้ธิดาองค์เล็กของเรา ด้อยไปกว่าพระโอรสทั้งสอง
ถ้าอย่างนั้น เรารอให้ท่านหญิงโตกว่านี้อีกหน่อยดีหรือไม่เพคะ
ถ้าอย่างนั้น เราจะลองคิดดูก่อนก็แล้วกันนะ
วันนี้เราจะมาทำสองมาลีลอยแก้วกัน
ใช้แตงโมกับมะม่วงดองหรือเจ้าคะ
ใช่ แตงโมเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็น ช่วยคลายร้อนได้ แกะสลักแตงโมเป็นดอกกุหลาบ ขนาดพอดีคำ และนำมะม่วงดองมาปอกเปลือก แกะสลักเป็นดอกไม้และใบไม้แบบนี้ ก่อนจะไปทำน้ำเชื่อม โรยเกลือเล็กน้อย ใส่ใบเตยตามลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอม เคี่ยวช้าๆ เพียงเท่านี้ก็
เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว ก่อนนี้อายังต้องจับมือหญิงปิ่นแกะสลักทั้งมะม่วงแตงโมหมดไปมากโขกว่าจะได้รูปที่สวยงาม
มิได้เพคะ
ปริกเอาไปถวายท่านหญิงด้วยนะ
เพคะ แล้วท่านอาไม่ไปเข้าเฝ้าท่านหญิงอริสาหรือเพคะ
บ่ายนี้อาต้องไปงานศพ คงจะกลับดึกนัก หญิงปิ่นเข้านอนได้เลยนะ ไม่ต้องรออา
เพคะ
สองมาลีลอยแก้วเพคะ คุณหญิงปิ่นลงครัวเองเลยนะเพคะ
สองมารีร้อยแก้วคุณปิ่นอร่อยที่สุด
ถ้าอนินไม่อยู่แม่คงเศร้า
ทำไมท่านแม่จึงพูดราวกับว่าลูกจะไม่ได้อยู่กับท่านแม่แล้ว
ก็ท่านพ่อน่ะสิทรงเปรยๆว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อเหมือนพี่ๆยังไงเล่า
ท่านพ่อจะส่งอนินไปเรียนต่อหรือเพคะ
ก็แค่เปรยๆน่ะ ยังคงไม่ได้ตัดสินพระทัยแน่นอนหรอก แม่ก็หวังว่าท่านพ่อจะทรงเปลี่ยนพระทัย ก็ท่านพ่อน่ะสิทรงเปรยๆว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อเหมือนพี่ๆยังไงเล่า
ท่านหญิงของปริก เหตุใดจึงน่าเครียดถึงเพียงนี้เพคะ
มีเรื่องให้ใคร่ครวญหนักนัก ท่านอาปัดไปไหนหรือปริก
อ๋อ ท่านหญิงปฐมิกาเสด็จไปงานศพของพระสหายที่ชานเมืองเพคะท่านหญิง
แปลว่าค่ำนี้ท่านอาปัดไม่อยู่แน่ใช่หรือไม่
แน่เหมือนแช่แป้งเพคะ ทรงยิ้มเยี่ยงนี้ ทรงดำริจะทำการใดหรือเพคะท่านหญิง
อนินจะชวนหญิงไปไหนนะเพคะ
คืนนี้ที่ตลาดมีจัดงานประจำปีเราอยากชวนคุณปิ่นไปเที่ยวด้วยกัน
หญิงไม่กล้าหรอกเพคะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ ปริกกับท่านหญิงอนินลอบหนีเที่ยวออกบ่อย ไม่อันตรายเลยสักนิด หนำซ้ำยังสนุกเหลือเกินเจ้าค่ะ
ไปเถิดคุณปิ่นโอกาสเช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะ
ไม่เพคะ
นะนะนะคุณปิ่นนะคะนะคุณปิ่น
อืม
นะคะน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 ะ
ค่ะ
<laughs>
คุณปิ่นชอบไหม
ชอบค่ะ
เราอยากพาคุณปิ่นมาเที่ยวงานวัดเสียนานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาส วันนี้ความฝันของเราเป็นจริงเสียที
ดูถ้าอนินจะแอบมาเที่ยวบ่อยๆแบบนี้ ถ้าเสด็จรู้จะทรงกริ้วนะเพคะ
ก็เราใคร่รู้นี่ว่าโลกภายนอกเป็นเช่นไร วันนี้เราจะเปิดโลกให้คุณปิ่นเอง
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำผึ้ง เดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร งามมาแล้ว อย่าช้ำโศก เลยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล การผูกพัน แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้า คงไว้
โอ้ยจักช้าจริงวะนางก้อยอืม
เอ็งนี่ชักจะเอาใหญ่แล้วนั่งปิก
อืม เอาเอา อร่อย
แล้วท่านหญิงคุณหญิงเล่าจะกลับมาเมื่อใด
ไม่รู้สิ
จะไม่รู้ได้อย่างไรแล้วถ้าท่านหญิงปัทมิกากลับมาก่อนคุณหญิงปิ่นเล่าเอ็งจะทำเยี่ยงไร
โอ้ยไปตั้งไกลยังไม่กลับมาตอนนี้ดอก
เรากลับมาแล้วจะทำไมหรือ ว่าอย่างไร
ไม่ไม่มีอะไรนะคะ
ถ้าอย่างนั้น ปริกไปตามคุณปิ่นมาหน่อยสิ
คุณปิ่นไม่อยู่เพคะ
แล้วคุณปิ่นอยู่ที่ใด
วันนี้คุณปิ่นมีความสุขไหม เรามีความสุขมากเลยนะ
<laughs> มีสิคะ แค่มีอนินชีวิตในวังของหญิงก็ไม่เหงาเลย
หากสักวัน ถ้าเราไม่อยู่เล่นด้วย คุณปิ่นจะเหงาไหม
อืม ถ้าไม่มีอนิน ก็ไม่มีใครดื้อซนใส่หญิงนะสิคะ
เราถามว่าเหงาไหม
ไม่รู้สิคะ ยังไม่เกิดขึ้นซะหน่อย
แต่สำหรับเรา ถ้าไม่ได้เจอคุณปิ่น เราคงเหงาน่าดู
อนินเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ถามแปลกนัก
คุณหญิง คุณหญิงปิ่นครับ ท่านหญิงปัดให้ผมมาตามหาขอรับ
ท่านอากลับมาแล้วหรือ
ขอรับ
เหตุใดถึงได้ออกไปเที่ยวเล่นนอกวัง
หญิงขอประทานอภัยเพคะท่านอา
หากคุณปิ่นต้องโดนลงโทษ หลานก็ต้องโดนลงโทษ
The Loyal ปิ่น photocard ราคา สี่ร้อย บาท มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอท The Loyal Pin